คนแบบว่าห่างกันแล้ว
ห่างกันแล้ว
เออแบบไม่สนิทกันแล้วอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เขาบอกแล้วว่ามันเฉียดไป
ฮะ ไม่ก็คือเอ่อด้วยการทำงานของแต่ละคนครับผมทำให้ไม่ค่อยได้เจอกัน แล้วก็เอ่อดูว่าดูเหมือนว่าความสนิทเราจะ น้อยลง แต่ว่าเราก็เหมือนเดิมเนี่ยทำงานก็มาด้วยกัน แล้วก็มากับพี่เนยพี่ฝ้ายด้วยครับผมก็เป็นแก๊งที่สนิทกันเหมือนเดิม
ค่ะ
ตกลงความสัมพันธ์ตอนนี้เรียกว่าอะไรคะ
ก็เป็นเพื่อนสนิทแหละครับ
ค่ะมิ้นท์ล่ะคะยังไงคะห่างกันไปกว่าเดิมไหมคะ
จริงๆแล้วห่างห่างกันนะคะ แต่ว่าห่างกันด้วยงานมากกว่าค่ะ เพราะว่าหมากก็ถ่ายสองเรื่องแล้วมิ้นก็เตรียมเปิดกล้องอีกสองเรื่อง แล้วก็ก็เวลาเจอกันมันค่อนข้างที่จะน้อย แต่ว่าก็ยังมีแบบคุยแบบคุยไลน์คุยอะไรกันตลอด
อืม
แล้วก็มีอะไรก็ยังปรึกษากันเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมปกติค่ะเป็นเพื่อนกัน
อย่างเมื่อก่อนที่เราบอกว่าเราสนิทเป็นฝ่ายหญิงที่สนิทที่สุดฝ่ายชายที่สนิทที่สุดแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเหมือนเราไม่ได้ดูกันแล้วไม่ได้คบหาอะไรอย่างนี้กันแล้วอ่ะ
ไม่ก็ก็อย่างที่อย่างที่เคยตอบพี่กับพี่ๆไปเคยตอบเอ่อให้ทุกคนรู้ก็คือเราก็เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ก็คือเป็นกลุ่มเดียวกันที่เราสนิทกันมาก แล้วก็ด้วยอย่างก็อย่างที่บอกแหละครับด้วยด้วยการทำงานทำให้เราห่างกัน
มิ้นยังเป็นผู้หญิงที่สนิทที่สุดอยู่ไหม
ก็ยังเป็นกลุ่มที่สนิทสนิทอยู่อือฮึ
ค่ะแล้วหมากยังเป็นผู้ชายที่สนิทที่สุดไหมคะ
จริงๆหมากเป็นผู้ชายเป็นเพื่อนในวงการที่มีสนิทที่สุดอยู่แล้วค่ะ ก็เป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นวันนี้ก็ยังเหมือนเดิม
ค่ะ
มันมีข่าวมาประมาณแบบว่ามีมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำว่าคำว่ามือที่สามมันต้องเป็นแฟนกันเปล่า <laughs> คือเป็นเพื่อนกันค่ะ แล้วมันไม่มีมือที่สามอยู่แล้วอะค่ะ อืม
ค่ะก็หลายคนก็มองว่าแบบเรามันมันมันภาพมันมองว่าเราเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยคนก็เลยมองว่าเราอ่ะเลิกกันแต่ไม่พูดอะไรอย่างนี้เออเรายังไงกัน
อ๋อภาพ
ก็อย่างที่บอกก็คือเป็นเพื่อนกันไม่ได้ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม
โดนสั่งห้ามพูดเรื่องความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้
ไม่มีใครห้ามครับ
อืมค่ะแล้วอย่างนั้นต่างคนต่างมีแฟนได้สิเราก็ จีบใครได้มิ้นก็มีคนมาจีบได้อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องส่วนตัว
ได้ใช่ไหม
ได้อยู่แล้ว
ได้ค่ะ
มันมีประโยคนึงที่มิ้นเคยตอบว่าอยากได้คนดีอะค่ะ มันก็เลยทำให้คิดว่าเอ๊ะแล้วยังไงหมากแบบไม่ดีพอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่มา เอาอะไร เออ
ไม่นะคะ เพราะว่าหมากหมากมิ้นเคยตอบอยู่แล้วว่าหมากเป็นเพื่อนที่ดี
เออ
แล้วก็เป็นเพื่อนที่สนิทตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงวันนี้ แล้วก็ ก็ยังมิ้นมิ้นก็ไม่ได้บอกว่าหมากเป็นคนไม่ดีตรงไหน แต่ว่าเพียงแต่คนที่เราคนที่เราจะคบเป็นแฟนใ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 นอนาคตอะไรอย่าง
อืมอืม ไม่มีใครบอก
เออ
เงี้ยเท่านั้นเอง แล้วคนอื่นก็คือแบบฟังแบบนั้นก็เลยมองว่าเฮ้ยเป็นหมากเป็นหมากอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ได้หมายถึงหมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ เออ ค่ะ ข่าวที่มันว่าเราห่างกันเพราะว่าต่างคนต่างมีข่าวกับผู้หญิงและผู้ชายคนอื่นอย่างหมากก็มีข่าวว่าเดินหน้าจีบเต้ยมิ้นก็มีภาพกับผู้ชายออกมาอะไรอย่างนี้เออ
อุ้ย ฮะ
เคลียร์หน่อยยังไง
ไม่ไม่เออ
กับเต้ย
กระเต้ยเหรอครับก็ก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็ล่าสุดก็ได้ไปถ่ายหนังสือด้วยกันแล้วก็นั่นแหละก็แค่ทำงานด้วยกันเฉยๆไม่ได้
มันดูใกล้ชิดมากเลยนะภาพแฟชั่น
มันการทำงานครับ
เออ มินได้ได้รู้เรื่องไหมคะว่าเขาไปจีบอะไร
รู้ค่ะ
รู้
อ๋อดูตามข่าวไงไม่นึกว่าถามว่าเห็นภาพหรือเปล่าแต่ว่าเห็น
เออ ได้
ปล่อยไก่
จากอินสตาแกรม
เออ
ปล่อยไก่ตัวใหญ่
ค่ะ
มาต่อต่อ
เห็นเห็นจากอินสตาแกรมว่าเออไปถ่ายแฟชั่นด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ค่ะ
เขาได้มาเล่าอะไรให้เราฟังไหมเรื่องเต้ยอะไรอย่างเงี้ย
ปรึกษามาอะไรอย่างงี้ไหม
คือจริงๆหมากเคยบอกว่าหมากชอบเต้ยนี่ก็เออเต้ยน่ารักดี
เออ
อ้าว
ไม่ไม่แต่คือไม่
พี่ช่วยไหม
ไม่ไม่เยอะแล้วทำตัวไม่ถูก
อ้าวอ่าต่อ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 
เออ
ไม่ค่ะแค่นั้นเองจริงจริงๆแล้วมิ้นกับหมากถ้าเรื่องส่วนตัวจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ปรึกษากันทุกเรื่องเลยก็คือจะปรึกษากันเฉพาะเรื่องที่แบบโอเคโอเคอยากเล่าให้ฟังอยากจะฟังอะไรอย่างงี้แค่นั้นเองค่ะ
ถ้าเพื่อนเป็นแฟนกับเต้ยเราจะน้อยใจไหมเพื่อนสนิทเราอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆ คือจริงๆแล้วถ้าเพื่อนเจอคนที่ดีเนี่ย
อืมอืม
โหเราก็ดีใจอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าเรารู้สึกดีต่อกันแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ยังไงก็บริสุทธิ์ใจค่ะอย่างน้อยวันข้างหน้ายังไงก็ตามมิ้นมิ้นก็ยังเป็นเพื่อนหมากอย่างนี้
ค่ะ
มาคะเราเราเต้ยสนิทเท่าสนิทมากที่สุดที่มี
มา
เขามิ้นไหม
โอ้ยอย่านับเท่าโอ้โห ยากเลยไงไม่เออก็สองทั้งสองคนก็คือเป็นเพื่อนเออแล้วก็ แล้วก็ดีใจที่ได้ทำงานด้วยกันครับผมก็ไม่มีอะไรมากกว่านั้น
ค่ะ ค่ะแล้วแล้วเราจีบเขาไหม
เออไม่ได้จีบครับ
แล้วมิ้นล่ะเออภาพหนุ่มที่มีภาพออกมา
หนุ่มที่มีภาพออกมา
ก็เป็นเพื่อนกันค่ะเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามิ้นท์กับหมากเป็นเพื่อนกันแล้วที่ที่ถามว่าถ้าเกิดว่าจะมี
อืม ไปเป็นแฟน
มันก็ได้อยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครเป็นแฟนแน่นอน
อ่า
ภาพที่เห็นมาก็คือจริงๆแล้วไปหลายคนด้วยแล้วก็คือเหมือนแบบเขาเขามาแค่สองคนอาจจะดูเหมือนไปสองคนแต่ว่าภาพก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรใช่ไหมคะแล้วก็เป็นรุ่นพี่ซึ่งรุ่นพี่ที่แบบทำไมไม่ไม่ได้สนิทด้วยค่ะ
อืม
อ่าแล้วถ้าสองคนอ่ะต่างคนต่างมีแฟนได้แล้วทำไมเราเองก็โสดเหมือนกันแล้วก็สนิทกันไม่ลองจะเปิดใจคบกันไหมยังไง
พอเรารู้เราเห็นกันมาหมดแล้วครับ ครับผมก็รู้สึกว่าการเป็นเพื่อนเอ่อน่าน่าจะดีกับเราสองคน
แฟนคลับยังเชียร์อยู่ไหม
คือจริงๆก็ยังมีทั้งเชียร์แล้วก็ไม่เชียร์แล้วก็ขอบคุณด้วยเพราะว่าแฟนคลับที่เชียร์ส่วนมากจะติดตามตั้งแต่เรื่องแรกของเราอะไรอย่างเงี้ยก็คงอินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ นะ <laughs> ก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละค่ะดีแล้ว
เห็นเขาบอกว่ารถรถที่ทั้งคู่ซื้อด้วยกันแล้วแบบเหมือนห่างกันก็เลยต้องขายให้โอ้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อไม่ไม่อันนี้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 ไม่ใช่เลยครับเอ่ออันนี้คือรถรถหมากส่วนตัวครับผมคือตอนนั้นชอบก็เลยซื้อมาคนเดียวแล้วก็แล้วก็วันนี้ได้ขายได้ได้ได้มอบให้กับเอ้ยได้ขายให้กับพี่พี่มาริโอเพราะว่าเพราะว่าเอ่อ
อันนี้เป็นรถหมากเลยไม่ใช่รถมิ้นค่ะ
ด้วยความจำเป็นบางอย่างครับผม